สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ลองพบกันนะคะกับรายการพระคำยามเช้าค่ะรายการนี้จะทำให้พี่น้องรู้จักพระเจ้ามากขึ้นรายการนี้จะทำให้พี่น้องเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้ามากขึ้นค่ะเป็นไงบ้างคะพี่น้องสบายดีไหมคะวันนี้ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับน้องเลี้ยงนะคะที่เขานั้นเล่าเล่าให้ข้าพเจ้าฟังนะคะว่าพระเจ้านั้นช่วยเหลือเขานะคะได้ทันท่วงทีนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะน้องเลี้ยงโทรมาหาข้าพเจ้านะคะเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าก็คือต้องการอยากจะยืมเงินจำนวนหนึ่งจากข้าพเจ้านะเพราะว่าเขาจะต้องเอาไปผ่อนรถนะซึ่ง มัน ไม่เขาไม่สามารถมีเงินเพียงพอในการที่จะผ่อนรถนะคะข้าพเจ้าก็เลยหนุนใจเขาว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้เมื่อเขาเชื่อแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้านะคะข้าพเจ้าบอกเขาว่าข้าพเจ้าจะช่วยเหลือเขา เท่าที่ข้าพเจ้าสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้แต่ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ทั้งหมด พระเจ้า และที่เหลือนั้นพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าที่ช่วยเหลือเขาเองในทางของคริสเตียนแล้วนั้นเรา การที่จะให้ ยืมเงินนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเพราะว่ามันอาจจะทำให้เรานั้นเกิดความขัดแย้งได้ในภายหลังแต่พระเจ้าปรารถนาอยากให้เราถ้าจะช่วยเหลือก็ให้เลยเสียดีกว่านะคะให้เท่าที่กำลังเราสามารถที่จะให้เขาได้นะคะให้โดยที่เราก็ไม่เดือดร้อนด้วยนะคะแล้วก็สามารถช่วยเหลือเขาได้ด้วยนะคะข้าพเจ้าก็เลยให้เขาไปนะคะจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่เพียงพอตามที่เขาต้องการ แต่หลังจากนั้นเมื่อเขาอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้องค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเขาได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าพระเจ้าช่วยเหลือเขานะคะให้เขาสามารถมีเงินเพียงพอในการที่จะผ่อนรถนะคะตามที่กำหนดเวลาที่เขาได้ตกลงไว้นะคะกับ เจ้าของนะคะที่ที่เขาจะไป ผ่อนนะคะ เงินกับเจ้าของนั้นข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่เขานั้น ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเขา เห็นไหมคะพี่น้อง ถ้าวันนี้เรากล้าที่จะเชื่อพระเจ้า เราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสามารถช่วยเหลือเราได้เสมอค่ะเมื่อเราเข้ามาร้องทูลขอต่อพระองค์พี่น้องคะวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบด้วยกันค่ะมีดังนี้ว่า เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดสิ่งดีใดๆวันนี้ข้าพเจ้าขอใช้เวอร์ชั่น สองพันสิบเอ็ด นะคะ ในพระธรรมสดุดี ดาวิดจะเป็นผู้เขียนสดุดีเสียส่วนมาก พระธรรมสดุดีเขียนขึ้นสำหรับแต่ละโอกาสและแต่ละปัญหาที่มนุษย์ต้องต่อสู้ดิ้นรนในชีวิต และคำตอบของความทุกข์ยากอยู่ในพระธรรมสดุดี แต่คำตอบที่ให้ไว้ในพระธรรมสดุดี ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความทุกข์ยากเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับทุกชีวิต เกี่ยวกับทุกเรื่องของชีวิต เมื่อเราอ่านเรื่องราวในพระคัมภีร์เกี่ยวกับโมเสส ดาวิด และคนอื่นๆ เราอาจจะเข้าใจผิดได้ว่า พวกเขาผ่านชีวิตมาได้โดยไม่ต้องสู้ดิ้นรนภายในใจเลย เรารู้ว่าพวกเขาเผชิญปัญหามากมายในชีวิต แล้วพวกเขาเหล่านั้นรับมือกับปัญหาอย่างไร เคล็ดลับของพวกเขาคืออะไร พวกเขามีความรู้สึกอิจฉาริษยาขับข้องใจและผิดหวังเหมือนเราหรือไม่ บางครั้งพวกเขารู้สึกเหมือนว่าอยากให้ศัตรูของพวกเขาตายอย่างน่าอเนจอนาถหรือไม่ เคล็ดลับของชีวิตทั้งหมดก็คือ การสรรเสริญพระเจ้าและยำเกรงพระองค์ในทุกสถานการณ์นั่นเอง ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสี่ เป็นบทเพลงที่เรียงตามลำดับตัวอักษรฮีบรู เป็นการเขียนในลักษณะอักษรกล คือเริ่มข้อแรกด้วยตัวอักษรฮีบรูคำแรกและไล่เรื่อยไปจนถึงสุดท้ายมี ยี่สิบสอง ตัว กระทู้เรียงอักษรอย่างนี้เป็นการเขียนและสอนตามแบบปรัชญาชาวยิว สดุดีบทนี้เป็นสดุดีแห่งคำพยาน สาระสำคัญคือผู้เขียนก็คือกษัตริย์ดาวิดนั่นเอง ประกาศว่าเขาจะบอกคนอื่นๆว่าพระเจ้าทรงกระทำอะไรเพื่อเขา เป็นการขอบพระคุณส่วนตัว และได้ยกย่องพระเจ้าสำหรับการช่วยกู้ของประชากรของพระองค์ ดาวิดได้ไต่ตองถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่อวยพรผู้เชื่อด้วยชีวิตที่ยืนยาว ดาวิดได้เรียกร้องให้คนของพระเจ้ามีประสบการณ์กับความดีของพระเจ้าด้วยตนเอง โดยการพึ่งพาพระเจ้าในเวลาแห่งความทุกข์ของพวกเขา เบื้องหลังเมื่อย้อนกลับไปในเหตุการณ์เมื่อพระเจ้าทรงใช้ผู้เผยวจนะซามูเอล ไปเจิมแต่งตั้งดาวิดให้เป็นกษัตริย์อิสราเอลแทนกษัตริย์ซาอูล ที่กษัตริย์ซาอูลได้ทำบาปเพราะไม่เชื่อฟังพระเจ้า ดาวิดมาจากเด็กเลี้ยงแกะ แต่ถึงกระนั้นซาอูลไม่ยอมลงจากบัลลังก์ แต่กลับทำการไล่ล่าเอาชีวิตดาวิด จนต้องหนีอย่างยากลำบากอย่างมาก จนต้องหนีไปต่างแดนและแกล้งทำเป็นคนบ้า ในที่สุดเขาก็รอด จากการเสียชีวิต จากการตามไล่ล่าครั้งนี้ อยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบถึงสิบห้า แต่ถึงอย่างไรก็ตามดาวิดยังเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าอยู่เสมอ และพระเจ้าทำให้ดาวิดแน่ใจว่าพระเจ้าไม่เคยทำให้เขาผิดหวังเลย ดาวิดได้ให้พยานสามเรื่องถึงสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อประชากรของพระองค์คือ พระองค์ช่วยให้รอดอยู่ในข้อที่สี่ถึงแปดและพระองค์ คุ้มครองอยู่ในข้อที่เจ็ดและพระองค์ทำให้พึงพอใจอยู่ในข้อที่แปดเพราะฉะนั้นใจความสำคัญในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบ คือ บางครั้งเหล่าสิงห์หนุ่มที่เหมือนมีกำลังมากและพึ่งพาตนเองได้ ก็ไม่สามารถจัดหาเพื่อความต้องการของพวกมันเองได้อย่างเพียงพอ แต่ผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะมีเพียงพอในทุกสิ่ง และเขาจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลย จะมีเพียงพอในชีวิตของเขาอยู่เสมอ เมื่อเขาไว้วางใจในพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องคะ พระเจ้าทรงฟังทุกคนที่เรียกหาพระองค์ ไม่ว่าพระเจ้าจะประทานทางแก้ปัญหา หรือทางช่วยเหลือเรา ในยามยากลำบากหรือไม่ก็ตาม เราก็ยังมั่นใจได้ว่าพระองค์ทรงฟังเราอยู่เสมอ และการทรงทำการเพื่อคนที่รักพระองค์ พี่น้องคะ พระเจ้ารู้ว่าเราต้องการอะไร และความต้องการที่ลึกที่สุดของเรา คือความต้องการด้านจิตวิญญาณค่ะ แม้คริสเตียนหลายคนอาจจะเผชิญความยากจน และความยากลำบากแสนสาหัส แต่จิตวิญญาณของพวกเขายังได้รับการหล่อเลี้ยงเพื่อดำเนินชีวิตต่อไปเพื่อพระเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นดาวิดกำลังบอกกับเราว่า มีพระเจ้าก็มีทุกสิ่งที่เราต้องการแล้วค่ะ มีพระเจ้าเท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตของผู้เชื่อ ในหลายๆครั้งเมื่อเราอธิษฐานร้องขอต่อพระองค์ แต่ทำไม พระเจ้ายังไม่ตอบ อาจเป็นไปได้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์มากขึ้น และมีพระองค์มากกว่า สิ่งอื่นใด ที่ จะตอบสนองความต้องการของเราเฉพาะหน้าค่ะ พี่น้องคะ พระเจ้ารู้ทุกสิ่ง ในความต้องการ ของชีวิตของท่าน พระเจ้ารู้ว่าในชีวิตของท่านนั้น ต้องเผชิญสิ่งใด และพระเจ้ารู้ว่า ชีวิตของท่านนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พระเจ้าทรงโปรดควบคุมทุกสิ่ง พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ค่ะ พระเจ้าทรงโปรดครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ และพระเจ้าสามารถทำได้ทุกสิ่ง แต่เพียงแค่วันนี้ พระเจ้าต้องการ อยากให้ เราทั้งหลายนั้นรู้จักพระองค์มากขึ้น และพึ่งพาพระองค์มากขึ้น และ เชื่อพระองค์มากขึ้น และเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์มากขึ้นในชีวิตของเราค่ะ พี่น้องคะ วันนี้อย่าให้เราหยุดที่จะเข้ามาร้องทูลขอต่อพระเจ้านะคะ ร้องทูลขอขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้า จะเป็นพระเจ้าที่ช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อท่านเข้ามาด้วยความวางใจพระเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจ สุดกำลัง สุดความคิดของท่านค่ะ พี่น้องคะ วันนี้ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ที่วันนี้พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา รู้ถึงความต้องการในชีวิตของเรา รู้ว่าชีวิตของเรานั้นกำลังเผชิญสิ่งใด และพระเจ้าสามารถช่วยเหลือเราได้ทุกสิ่ง ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่มีสถานการณ์ใด ที่พระเจ้าไม่สามารถช่วยเหลือเราได้เลย พระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการทำงานในการทำทุกสิ่ง ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเขา ขอพระเจ้าอวยพรเขาในทุกสิ่งในสิ่งที่เขาทำนั้น ให้ทุกอย่างสำเร็จผลเป็นอย่างดี พระองค์เจ้าข้าเราขอสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ขอให้พระนามของพระองค์ได้รับเกียรติสูงสุด เราสรรเสริญพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องคะ เราพบกันใหม่นะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ